ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับสามคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมแดงเดือดเลยครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับวันนี้จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดคู่นี้เตะเวลาตีสองตรงนะครับทั้งคู่นะครับถือว่าเปิดฉากฤดูกาลใหม่มาผลงานไม่ดีนะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับสองเกมที่ผ่านมาก็เสมอคู่แข่งรวดทั้งสองเกมส่วนทางแมนยูนะครับก็ผลงานไม่ดีเลยครับสองเกมที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าดีหน่อยนะครับสองเกมที่ผ่านมาในเรื่องของการหาโอกาสในการเข้าทำการสร้างโอกาสอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีข้อผิดพลาดในเกมรับอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าทิศทางโดยรวมแล้วลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนเดิมเลยครับวันนี้นะครับตัวหลักๆก็สามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโมซาร่านะครับโรเบโตฟีมิโนนักเตะอย่างลุยดีอาร์สครับแดนกลางก็พวกจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับฟาบินโยเกมรับเฟอร์กิลฟันไดลงได้หมดนะครับแต่ที่จะขาดหายไปนะครับก็จะเป็นโจเอลมาติปนะครับแล้วก็ดาวินนูนเยสที่โดนแบนไปสามเกมนะครับวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมนยูนะครับซึ่งถือว่ายังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจอนะครับเปรียบเทียบกันปอนต่อปอนแล้วนะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าทางฝั่งของแมนยูนี่เป็นรองทุกอย่างนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็มีโอกาสสูงเลยครับที่แมนยูอาจจะพังคาบ้านได้นะครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับอัดอั้นมาหลายเกมแล้วนะครับน่าจะสามารถบุกไปชนะปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดได้ไม่ยากนะครับเกมนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปได้เลยครับวันนี้ทีมอย่างยูเว่นะครับก็จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างซามโดเรียนะครับสำหรับทีมอย่างยูเว่นะครับมาฤดูกาลนี้ก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับมาคว้าแชมป์เซเรียอาให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับเกมแรกของฤดูกาลนะครับก็เปิดบ้านถล่มซาสซูโอโลไปสามประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกได้ว่ากลับมาผลงานดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆอย่างดูซานวลาวิชสามารถลงเล่นได้นะครับนักเตะอย่างพวกทางฮวนกัวดาโดนะครับโลกาเตลลี่โบนุชชีจะเป็นแกนหลักของทีมนะครับวันนี้นะครับถือว่าบุกไปเยือนทีมอย่างซามโดเรียนะครับทีมเจ้าบ้านก็เปิดฉากนัดแรกของฤดูกาลไม่ดีครับแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตาไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับดูจาก head to head ที่เจอเจ็ดนัดหลังสุดนะครับยูเวนตุสเองก็สามารถชนะซามโดเรียได้ทั้งเจ็ดนัดเลยนะครับดังนั้นดูจากขุมกำลังผู้เล่นแล้วความมุ่งมั่นรวมไปถึงฟอร์มหลังสุดก็เชื่อว่าเกมนี้ยูเว่น่าจะสามารถบุกไปชนะได้ไม่ยากเลยครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปได้เลยนะครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมหมาป่าโรม่าไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดโอลิมปิโกต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเครโมเนเซ่ทีมน้องใหม่นะครับเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับทีมอย่างโรม่านะครับเปิดฉากฤดูกาลใหม่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับบุกไปชนะซาแลนิตาน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆวันนี้สามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสามประสานในเกมรุกเปาโลดีบาล่านะครับซานิโอโล แล้วก็แทมมี่อับราฮัม แดนกลางก็จะเป็นไบรอันคริสซานเต้นะครับจับคู่กับทางโลเรนโซปิเยกรินีเกมรับนำทัพโดยคริสมอลลิงนะครับขุมกำลังชุดนี้นะครับก็ถือเป็นขุมกำลังที่สามารถลุ้นแชมป์ได้เลยครับนัดนี้เป็นเกมแรกในฤดูกาลที่เล่นในบ้านตัวเองด้วยผู้มาเยือนเป็นทีมน้องใหม่นะครับอย่างเคลโมเนเซ่เปิดฤดูกาลมาด้วยการแพ้กับทางฟิออไปสองต่อสามนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าลูกทีมของมูรินโญ่เล่นในบ้านเกมแรกเน้นสุดๆแน่นอนนะครับดังนั้นสองประตูนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้โรม่าน่าจะยิงถึงนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างโรม่าไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีลิเวอร์พูลนะครับยูเวนตุสแล้วก็ปิดท้ายที่โรม่านะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ